จัดไปคำใหญ่ๆ นี่ฮะทุกคน สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับผมมาเจอกับผมอีกแล้วครับเอ็มแดกสะเด็ดนะครับผมทุกคน นะฮะวันนี้เอ็มก็มี เมนูมานำเสนออีกแล้วครับผมทุกคนนี่ฮะ โอ้โห โคโยตี้กุ้งครับผม ก้อยกุ้งเต้นนั่นเองนะครับทุกคนครับครับแล้วก็นะมีผักครับมีแตงนะฮะ ผักชีนะครับ ผักชีฝรั่งนะครับผมใบสะระแหน่ผักกาดขาวแล้วก็ ใบโหระพานะครับผม แล้วก็เอ็มก็มี นี่ครับทุกคน เป็นกึ๋นทอดนะฮะ เดี๋ยวไปตรงนี้หน่อยนึงแล้วกันนะฮะทุกคนครับ แล้วก็ข้าวเหนียวนี่ข้าวเหนียวสีม่วงฮะ ข้าวเหนียวข้าวกล้องหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะทุกคนครับผม นะฮะ ก็กับบรรยากาศโอ้โหดูครับทุกคนครับ แสงอาจจะแบบนะครับไม่สวยนิดนึงครับทุกคนก็อยู่หน้าบ้านนะฮะ แสงแดดมันสะท้อนมานะครับผมทุกคน นะครับ เอาครับไม่พูดพร่ำทำเพลงดีกว่าทุกคนครับผมไปบรรเลงกันดีกว่าครับผมไปครับ มาครับทุกคนมากินก้อยกุ้งด้วยกันครับผม นี่ครับจ้ำไปเลยทุกคน ลุยครับผม นี่ฮะคำใหญ่ๆไปเลยทุกคนครับผมไป รสชาติ แซ่บเลยทุกคน แล้วก็อาจจะมีเสียงรถเสียงลาครับผมรบกวนนิดนึงนะทุกคนครับผม ไปต่อเลยดีกว่าไม่ ต้องอะไรมากมายครับผมมา นี่ฮะโอ้โห เอามาปั้นใหญ่เลยนะทุกคน จำเขาให้นี่ มาครับ นี่โหระพาครับผม ปรุงสดๆนี่เนื้อเขาจะแบบ ยังไงอธิบายไม่ถูกเนื้อแบบโอ้โห อร่อยอะทุกคน เนื้อเขาจะไม่เละครับ จำเข้าไปคำใหญ่ๆเลย มีหัวใจด้วย ไปครับ เดี๋ยวขาดตอน จัดไปคำใหญ่ๆ นี่ฮะทุกคน ตอนนี้ออกเปรี้ยวเปรี้ยวนำครับก้อย หรือลูกที่ต้องรสชาติอย่างนี้หรือเปล่าไม่รู้นะทุกคนนะ ลองกุ้งเพียวๆหน่อยทุกคนนะ เนื้อหวาน อันเรื่องจริงครับ เนื้อกุ้งจะหวาน นะครับแต่ด้วยที่เขาปรุงมา รสชาติน้ำยำอ่ะจะออกเปรี้ยว โอ้โห ไปเพื่อนๆยาวไปเลยครับ จัดหมดนี่เลยดีไหม หนวดกุ้งติด <coughs> ปาก ลองดูทุกคนครับผม แต่บอกไว้ก่อนครับทุกคน มันทิ่มจริงๆครับทุกคน มา จัดเลยอย่างนี้นะทุกคนมา เอาเนี่ยกระเด็นเข้าตาแล้ว มาไม่เป็นไรครับไม่แสบ เพื่อทุกคนไป เข้าตา ทุกคน วาย เข้าตา ขอแล้วครับทุกคน เริ่มแสบตาครับ โอ้ ขอจะจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมนะฮะกิริยาวาจาอะไรไม่สุภาพกราบขออภัยครับผมทุกคนจับตาจริงครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ